Garmin Instinct เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ขึ้นสถานะการชาร์จ เต็มเรียบร้อยนะครับ สายชาร์จเป็นของลูกค้าเองนะครับ ที่ทำสัญลักษณ์สายมัดมานะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น อัตราการเต้นหัวใจเซ็นเซอร์ heart rate วัดได้ตามปกตินะครับนี่นะ ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปิดไฟเปิดไฟหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะต่อสายชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นสถานะแบตเตอรี่เต็มนะครับ ก็ตรงนี้สายชาร์จไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับถอดสายชาร์จก็ทำงานได้ตามปกติขอบคุณครับ